โอ้นี่เรามา ตั้งแต่เขายังไม่ตั้งเวทีเลยดูความรักแฟนคลับของแม่ของผม ดูครับยังไม่ตั้งเวทีกันเลยครับนั่งพื้นครับนั่งพื้นน่ะนี่จองไว้แล้วนั่งพื้น นี่ แม่ผมเองครับ เรานึกว่าไม่นึกว่าจะได้นั่งหน้าๆนะนึกว่าคนไม่ค่อยมานะที่ไหนได้มาเยอะนะ
อือหือ
ใช่ปะ
ใช่
เต็มเลยโอ้โหใจรักโหยากนะครับเนี่ยลิเกระดับนี้
ไม่ได้หน้าเลย ไม่เป็นไรอยู่ตรงขาก็
ยากมากนะครับหานี่มาช่วงเวลา ประมาณ 4 โมงเนาะ
อืม
ยังแน่นอย่างนี้เลยดูดิมาเขายัง ไม่ทำอะไรเลย เนี่ยเวทีเขากำลังเพิ่งก่อสร้างมาเนี่ย คาดว่าเล่นประมาณ 3 ทุ่มใช่ไหมแม่
อืม
ว่าเล่นประมาณ 3 ทุ่มนะ
ใช่ใช่ใช่
ดูดิแล้วคนมาจองเนี่ยแล้วเราจะอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหนครับเราอยู่ท้ายๆนู่นนะครับเนี่ยตรงที่ผู้ชายเสื้อเขียวนั่งอ่ะโอ้ยห่างจากเวทีพอสมควรแต่ว่า มันใกล้ก็ต้องมาเนาะใช่ไหม
อืม
นี่แหละ ใจเรารักสนครับผมศรรามนะครับ หน้าวัดบางบอนนะครับ สถานที่นั่งครับดูศรรามนะครับ นั่งกับพื้นทุกคนนะครับดูฟรีครับดูฟรี แถมใกล้บ้านใครจะไม่มา ดูครับ ร้อนตูดมากตอนนี้ฮะ
หายแล้ว
หายตูดแล้วเหรอ นี่ครับนั่งกันทุก นี่ครับน่าจะเห็นกันทุกคนแหละครับเพราะว่าเรานั่งต่างเวทีนะ ไม่น่าจะมีเก้าอี้มาบังได้ใช่ไหม ร้อนป่ะ
ร้อนเนี่ย
อากาศอบอ้าวแต่ว่าเราเริ่มจะมืดแล้ว เย็นๆเลย ดูคนชอบขนาดไหน มาแต่ 4-5 โมงโอ้โห นี่ 6 โมงกว่าละ ดู ศรรามน้ำเพชร แสดงจริง 3 ทุ่ม ยาวๆไป นะ ร้อนแค่ไหนก็ไม่สนใจครับเพราะว่า เราจะมาดูศรรามน้ำเพชรครับ ผู้คนต่างพัดปล่อยโบกไปโบกมานะครับร้อนทุกคนครับร้อน ร้อนแต่ยังไงก็ต้องมาดูให้ได้นะครับร้อนนะครับร้อนร้อนหมดเลยพัดหมดเลยไหม ร้อนมากผมก็ร้อนครับ ดู ไม่มีใครถอดใจครับแต่ที่นั่งยังว่างนะครับ ว่างมาก ดูฟรี อันนี้คือจองไว้แต่ไม่มีใครนั่ง จองไว้แต่ไม่มีใครนั่งแต่ไม่มีใครจองไว้แต่ยังไม่มีใครมานั่งใช่ปะ จองไว้แต่ยังไม่มีใครนั่งนะครับก็ต้องนั่งนี่ มาจองไว้แต่ยังไม่มีใครนั่งอ่ะ
จะเดินก็ไปนั่งแม่
จองไว้เฉยแต่ยังไม่มีใครนั่ง ถ้าเสียตังค์ปั๊บเลยนะครับ โอ้มันก็เลยโล่งครับเพราะว่าเรามีที่ของเราอยู่แล้ว
มันมาสายไงมา
ใช่ใช่ร้อนครับร้อนพัดเข้าไป